วันนี้ Alice Lock Pao พามาที่ร้านบ้านน้ำเคียงดินนะคะ ถนนอักษะนะคะ ที่นี่นะคะเป็นบรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะคะ และที่สำคัญไม่ใช่แค่บรรยากาศดี มีสัตว์ด้วย มีทั้งกระต่ายนกกระยาง ตอนนี้อยู่ด้านหน้าของร้านนะคะ ก็จะมีร้านขนมนี่นะคะกงสั่งแล้ว ข้างในมีไส้ด้วยนะคะ เป็นมูสช็อกโกแลต เดี๋ยวไปดูต่อค่ะ ยังมีจุดถ่ายรูปอยู่ข้างในด้วย นี่เป็นบรรยากาศนะคะ ช่วงยามเย็นโรแมนติกมากๆเลย มีปลาคาร์ฟแล้วก็มีหงส์นะคะ สามารถให้อาหารปลาตรงนี้ได้โถ ร้านเขาใหญ่ และกว้างมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลานกว้างๆยืนถ่ายรูปได้ด้วยเหมือนกัน มาแล้วค่ะเมนูแรกของวันนี้นะคะ ก็คือลาบกุ้งค่ะ แล้วก็ยังมีแกงส้มนะคะ นี่คือสเต็ก pork chop นะคะ ซอสแอปเปิลอันนี้เป็นเมนูปลาหมึกเจ้าสมุทรนะคะ เป็นเมนูที่เราสั่งประจำยำผักบุ้งกรอบนะคะ มีเครื่องเคียงด้วย เป็นไข่ต้มแล้วก็น้ำพริกกุ้งสดกล้วยหอม แป้งทอดโรยน้ำตาลไอซิ่ง สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้ Alice Lock Pao พามาที่ร้านบ้านน้ำเคียงดินนะคะ ถนนอักษะนะคะ เป็นร้านที่ใหญ่บรรยากาศดีที่สุดฮิตตลอดฤดูกาลปีใหม่ของทุกปีเลยค่ะ เขาจัดงานธีมปีใหม่อยู่ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นบรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะคะ มี outdoor แล้วก็ indoor วันนี้นะคะเราจองคิวแล้วนะคะ คิวแน่นมากค่ะ ต้องรอเกือบ100 คิว เป็นไงล่ะคะฮอตแค่ไหน และที่สำคัญไม่ใช่แค่บรรยากาศดี มีสัตว์ด้วย มีทั้งกระต่ายนกกระยาง แล้วก็มีปลาคาร์ฟด้วยนะคะ เหมาะกับ family มากๆอ่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในกัน ไปค่ะ ตอนนี้อยู่ด้านหน้าของร้านนะคะ ก็จะมีร้านขนม เป็นห้องขนมอย่างเดียวโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างใน เข้าไปกันเลยค่ะ ตอนนี้คนยังไม่เยอะแถแดนตอนนี้เข้ามาอยู่ในร้านขนมแล้วนะคะเซอร์ไพรส์ค่ะ อากงมานั่งสั่งขนมทานแล้ว Oh my god โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ถ้าเรามาที่ร้านบ้านน้ำนะ ขนมหวานก็เป็นอีกหนึ่ง signature ที่ต้องทาน มีเยอะมากๆ นี่นะคะที่แนะนำเค้กนะคะ จะมีหลายรสชาติมากๆ ถ้าเกิดชอบทานเป็นออกรส creamy เชอร์รี่ แนะนำเป็นตัว cherry light ตัวนี้นะคะ ที่เป็นรูปเชอร์รี่นะคะ ราคา 255 บาท เคยทานแล้วบอกเลย รสชาตินุ่มละมุน ต่อด้วยตัวเค้กตัวนี้มาใหม่นะคะ เป็นยูสุทาร์ตนะคะ 265 บาท จะเหมือนเป็นทาร์ตด้านล่าง แล้วก็เป็นเนื้อมูสนะคะ ด้านในมีไส้ แล้วก็มีเป็นขนมคุกกี้นะคะ ไปแอบดูอากงมานั่งทานแล้วค่ะ โอ้โออากงทานอะไรอ่ะ อากงมานั่งทานกาแฟค่ะ แล้วก็ขนมหวานแล้ว อันนี้คือเป็นช็อกโกแลตหรือกาแฟคะอากง อ๋อ ไหนไหนไหนนี่นะคะอากงสั่งมาแล้ว ข้างในมีไส้ด้วยนะคะ เป็นมูสช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวจะชิมดู มันจะเป็นแครกเกอร์ แล้วก็มีมูสช็อกโกแลต เหมือนกินคุกกี้ มูสช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเข้มข้น ถ้าใครที่ชอบมูสนะคะ แนะนำตัวนี้ เอาไหมคะ อลิซบอกว่าขมสำหรับเด็กนะคะ อันนี้คาปูชิโน่ร้อนนะคะนุ้ยแต่งหน้าเป็นตาจมูกกับปากด้วย
กินได้ไหม
เราลองชิมกันหน่อย ฟองนุ่ม
น้ำอะไรกองจ๋า
กลิ่นกาแฟหอมอร่อย เดี๋ยวตามไปข้างในกันเลยนะคะ โอ้โห พอเรามาถึงด้านหน้านะคะ เราก็จะเห็นบ่อน้ำนะคะ ที่มีน้องเป็ดน้องห่านนะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงาม ตรงนี้เป็นตู้โชว์นะคะ บ้านหิมะนะคะ เป็นตุ๊กตาปั้นน่ารักมากๆ ด้านหน้าก็จะมีเป็นร้านเค้กอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่ให้ลูกค้าที่เดินผ่านได้แวะสั่ง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ สวยมาก แล้ววันนี้นะคะ เป็นวันพิเศษมีพี่ๆพนักงานนะคะ แต่งตัวแล้วก็เต้นประกอบเพลงด้วยนะคะ อยู่ทางนู้น อยู่ตรงนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะ อยู่ที่บ้านน้ำเคียงดินค่ะ อาม่านะคะ จองโต๊ะได้บ้านหลังแรกนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงตามม่ามาค่ะ ได้โต๊ะแล้วค่ะ บรรยากาศบ้านนะคะ
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศด้านนอกด้านข้างนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้ว เดี๋ยวมีอีกจุดหนึ่งนะคะ ตามมาเลยค่ะ โอ้โห มีนกฟลามิงโก้ด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องไปไกลที่สวนสัตว์เลยจ้า ที่นี่ก็มีนะคะ เดี๋ยวไปดูต่อค่ะ ยังมีจุดถ่ายรูปอยู่ข้างในด้วย อ้าว ไปกันเลย มีจุดถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ถ่ายรูปได้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ โอ้โห มีจุดถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดนะคะ ตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้ค่ะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่แนะนำให้ทุกคนมาประมาณ 4:30 5 โมงนะคะ แสงจะสวย ด้านในเป็นสวนปลาคาร์ฟแล้วนะคะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ ช่วงยามเย็นโรแมนติกมากๆเลย มีปลาคาร์ฟแล้วก็มีหงส์นะคะ สามารถให้อาหารปลาตรงนี้ได้ถ้วยละ 20 นะคะ ที่หน้าประตูจะมีขาย เดี๋ยวตามไปดูมุมถ่ายรูปอื่นๆอีกนะคะ บรรยากาศหน้าร้านนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีหงส์ดำยังมีกระต่ายด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูกระต่ายข้างในกัน ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของน้องกระต่ายนะคะ อยู่ตรงนี้ มีเล่นดนตรีตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นดนตรีสด แล้วก็ที่นั่งนะคะ บอกเลยว่าในห้องแอร์เขาทำเป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่3หลังนะคะ นี่เป็นบ้าน1ค่ะ บ้านหลังที่2ค่ะ แล้วบ้านใหญ่ที่สุดเป็นบ้านหลังที่3ที่เรานั่งนะคะ ตรงที่นั่งทานอาหารก็ยังถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ จะมีมุมตรงนี้ และก็ยังมีมุมตรงนี้เหมือนเป็นไร่องุ่นด้วยนะคะ อยู่ด้านข้าง นี่เป็นไร่องุ่น เฮ้ยองุ่นจริง อยู่ตรงนี้แต่มันมืดมองไม่เห็น เป็นสะพานนะคะ สามารถเดินไปถ่ายรูปได้ด้วยโอ้ ตรงนี้นะคะ ตอนที่สว่างสว่างก็สามารถถ่ายรูปได้ด้วย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไป โอ้ ร้านเขาใหญ่ และกว้างมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลานกว้างๆยืนถ่ายรูปได้ด้วยเหมือนกัน มาแล้วค่ะเมนูแรกของวันนี้นะคะ ก็คือลาบกุ้งค่ะ อันนี้นะคะเป็นลาบกุ้งนะคะ เดี๋ยวมาชิมดูนะคะ เขาใช้กุ้งสดต้มเป็นตัวๆมาหั่น อันนี้เป็นเนื้อกุ้งล้วนเลยนะคะ รสชาติก็จะเค็มเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยวนำนะคะ แล้วก็หอมเครื่องเคียง แล้วก็ยังมีแกงส้มนะคะ เป็นแกงส้มชะอมกระเฉด แล้วก็มีปลาทอดด้วยนะคะ ชิมดูก่อนนะคะ แกงส้มเขาก็โอเคนะคะ ใส่ผักหลายอย่าง มีทั้งผักกาดถั่วฝักยาว รสชาติกลมกล่อม ไม่เผ็ดมากนะคะ กำลังดี มีปลาทอดชิ้นโตด้วย อร่อยค่ะ
น้องบอกแล้วว่า
นี่คือสเต็ก pork chop นะคะ ซอสแอปเปิลเครื่องเคียงก็จะมีเป็นหน่อไม้ฝรั่ง มันฝรั่ง แล้วก็มีเบคอน แอปเปิลกีวีซอสแอปเปิลนะคะ pork chop หนามากใหญ่มากเลยนะคะ หั่นยากด้วยชิ้นใหญ่มาก โหเนื้อหนามากค่ะทุกคน เดี๋ยวมาชิมก่อน นี่เราก็จิ้มกับซอสแอปเปิล ย่างแบบกำลังดีเนื้อก็นุ่มๆฉ่ำๆไม่แห้งเกินไป หอมมาก เครื่องเคียงนะคะ จะเป็นมันฝรั่งอบ มันฝรั่งนุ่มมาก หอมเนยด้วย แล้วอันนี้เป็นเบคอน ทานคู่กัน เป็นเครื่องเคียงที่เยี่ยมมากๆ very good งงมากอ่ะ ขนาดแอปเปิลยังอร่อยเลย มันเหมือนแอปเปิลดองหอมซอสแอปเปิลมากเลย
ต้องลองเนี่ยอันนี้อร่อย
มันเป็นเครื่องเคียงที่ดีมาก ทำให้เราไม่เลี่ยน แล้วก็เพิ่มรสชาติให้ pork chop รสชาติดียิ่งขึ้น อันนี้เป็นเมนูปลาหมึกเจ้าสมุทรนะคะ เป็นเมนูที่เราสั่งประจำ คือปลาหมึกที่เอาไปชุบแป้งทอดกรอบ เหมือนทอดมันกุ้งแล้วก็ราดด้วยเครื่องเคียงหอมๆ เป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย โรยด้วยกระเทียม พริกไทย ต้นหอม กินกับข้าวร้อนๆ คือฟินมาก อุ้ยชิ้นเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่นะคะคือปลาหมึก นุ่มๆ เผ็ดๆ นะคะ ก็คือเหมือนปลาหมึกทอดพริกไทยดำนั่นเอง แต่หอมพริกขี้หนูด้วย มาแล้วต้องชิมเมนูนี้นะคะ ยำผักบุ้งหมูกรอบนะคะ <laughs> ยำผักบุ้งกรอบนะคะ มีเครื่องเคียงด้วย เป็นไข่ต้มแล้วก็ น้ำราด น้ำพริกกุ้งสด กรอบๆเลยค่ะ ใหญ่ๆเลย ราดด้วยน้ำยำนะคะ กุ้งตัวใหญ่มาก ผักบุ้งดีมาก กรอบไม่เหนียว แต่น้ำยำจะออกรสหวานนำกุ้งสดค่ะ รวมๆก็ใช้ได้นะคะ
เอาเออันนึงอ่ะ
อยู่ตรงนี้ยังมีอยู่เลยค่ะ จัดเต็มค่ะ กินเกลี้ยงเกือบทุกจานแล้ว นี่นะคะ ขอเหมาวันนี้ ขออนุญาตใช้มือเหมาวันนี้นะคะ
ขอกินหน่อย
อร่อย เฮ้ย
ทานคู่กันได้ดีมากๆเลย อิ่มและอิ่ม แต่อร่อยอยู่ต้องเหมา งงไหมงง งงไหมงง เมนูนี้เป็น signature ของที่ร้านเลย สเต็ก pork chop ซอสแอปเปิลคุ้มมากเพราะชิ้นหนาใหญ่
เออทำเลย อร่อยเอาเนี่ยเอาให้อีก
วันนี้หมดเกลี้ยงเลยค่ะ เป็นเวลาของขนมหวานแล้ว ต่อไปเป็นกล้วยหอมชุบ แป้งทอดโรยน้ำตาลไอซิ่ง อันนี้เขาทำมาร้อนๆเลยนะคะ
กินเยอะๆลูก เยอะมาก
แป้งกรอบๆหวานๆนะคะ แล้วก็กล้วยสุกฉ่ำๆนุ่มๆละลายในปากเลยกล้วยนิ่มแล้ว
เยอะมาก
แม่ต้องปกแป้งด้วย
แป๊บเดียวหมดชิ้นเลยค่ะ
คุณแม่หมดนะ
สำหรับอ Alice Lock Pao ชอบเลยค่ะ มีความหวานๆฉ่ำๆชุ่มๆ แล้วก็แป้งทอดกรอบๆอร่อยกรอบนอกนุ่มในโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง ตอนนี้นะคะ เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนอบอุ่นโรแมนติกมากๆ มีเพลงด้วยนะคะ ดนตรีสด วันนี้นะคะเรา ดื่มด่ำบรรยากาศแล้วก็ทานอาหารจนอิ่มแล้วนะคะ เบ็ดเสร็จราคาที่เราทานไป 2,069 บาท อาหาร 6 อย่างแล้วยังได้ขนมหวานอีก 1 อย่าง อิ่มท้องแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจกับบรรยากาศรสชาติอาหารดีๆ ในวันนี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม Alice Lock Pao นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามให้นะคะแล้วเป็นน้ำใจที่อยู่ไปนะ